วัตถุประสงค์ที่เรา
กลุ่มสมาชิกวุฒิสภาจำนวน ห้าสิบห้า คนออกแถลงการแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์บ้านเมืองหลังมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากโดยเรียกร้องให้รัฐบาลยุติการใช้อาวุธสงครามกับผู้ชุมนุมเพื่อยุติความสูญเสีย และให้ใช้วิธีการและมาตรการต่างๆกับผู้ชุมนุมตามหลักสากล ไม่เช่นนั้นทางกลุ่มสวจะใช้วิธีการคัดค้านผ่านกระบวนการรัฐสภา
ขอให้รัฐบาลหยุดใช้อาวุธสงครามในการเข้าดำเนินการกับผู้ชุมนุมโดยทันทีเพื่อหยุดการสูญเสียของ เพื่อหยุดการสูญเสียชีวิตนะฮะและก็ เลือดเนื้อของประชาชนโดยทันทีนะมิฉะนั้นวุฒิสมาชิกขณะนี้เราทั้งหมดห้าสิบห้าคนได้ ได้ ลงมา ประชุมร่วมกันเนี่ยฮะ จะแสดงความไม่เห็นด้วย นะ ผ่านกระบวนการรัฐสภาอันนี้
แต่แนวทางที่หลายฝ่ายยังเรียกร้องให้เกิดขึ้นคือกระบวนการเจรจาและรัฐบาลต้องเป็นฝ่ายยุติความขัดแย้ง
ก็ก็อยากให้ ทุกฝ่ายเนี่ยหันมาเจรจากันอย่างจริงจังและต่อเนื่องนะครับผมไม่อยากให้สงครามคำพูดเนี่ย มันมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่สามารถยุติลงได้มันกลายเป็นสงครามจริงในพื้นที่นะครับ
รัฐบาลเนี่ยก็ต้องเป็นรัฐบาลของคนทุกคนนะนะถ้ามีอะไรก็เข้ามาแก้ปัญหาผมว่าคนที่แก้ปัญหาได้คือต้องเป็นรัฐบาลนะ เพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ปกครองบ้านเมืองนี้ต้องมีวิจารณญาณในการแก้ไข อย่าแก้โดยวิธีสร้างปัญหาให้เพิ่ม
ด้านนักวิชาการไทยจำนวนหนึ่งยื่นหนังสือเปิดผนึกผ่านคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร เพื่อส่งถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น กล่าวหาว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะละเมิดปฏิญญาสากลระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ใช้กฎหมายพิเศษนำอาวุธสงครามปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อหวังให้เป็นคดีที่นายอภิสิทธิ์ต้องขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งถือเป็นการหาความรับผิดชอบจากผู้นำประเทศในเหตุที่มีผู้สูญเสียชีวิตเกิดขึ้น แม้แต่บทวิเคราะห์ของมติชนออนไลน์เองยังได้ระบุว่า ในที่สุดแนวโน้มของการยุบสภาจะเกิดขึ้น และเชื่อว่านายอภิสิทธิ์จะประกาศเลิกเล่นการเมือง
กระบวนการนี้
แล้วเดินทางออกไปอยู่ต่างประเทศพร้อมครอบครัว
ผมได้สดับตรับฟัง จากพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม